เล่น Mecharashi แล้วไม่ผ่านติดด่านนู้นด่านนี้ โอ้โห เริ่มจะหมดไฟแล้วเนี่ยมีวิธีแก้ยังไงสำหรับสายที่เล่นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ 2 Noobs Mecharashi นะครับ ก็เข้าใจได้เลยนะสำหรับคนที่เล่น Mecharashi นะ เพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่แบบมันทำขึ้นมาสำหรับ hardcore gamer สาย turn based เลยนะครับ แล้วก็มันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมที่แบบเอ้ย ID เราก็ไปติดคอนเทนต์นู้นคอนเทนต์นี้ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเล่นเท่าไหร่ก็ไม่ผ่านนะพี่ทำยังไงดี ID ไม่โต หุ่นก็ไม่โตไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับทิปเกี่ยวกับการคลายปมพวกนี้กันทีละเรื่องเลยนะครับก็ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะครับก็ฝากกันด้วยสำหรับร้าน Elasticshop นะครับร้าน Elasticshop เป็นร้านที่รับเติม Mecharashi ในราคาที่ถูกกว่านะครับแล้วก็ปลอดภัยไร้ refund แน่นอนเพราะว่าร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับนี่เป็นแพ็กเกจจากทางร้านนะครับที่เติมได้ถูกกว่านะแล้วก็แนะนำสำหรับแพ็คที่เป็นเพชรรายเดือนอะไรแบบเนี้ยเอ้ยคุ้มมากๆเลยจริงๆนะครับก็ฝากเพื่อนกันด้วยสำหรับร้าน Elasticshop นะครับก็ใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างใน Fanpage นะครับก็จริงๆถ้าเรามาพูดกันก่อนใช่ไหมว่า ตัวเกม Mecharashi เนี่ยใน Day 1 ที่เราเล่นเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย มันแบบมันเป็นเกมโอ้โห easy มากเลยนะเราก็เอาหุ่นมาลงแล้วก็อัพหุ่นไปเรื่อยๆ กด auto ก็ผ่านอะไรแบบนี้แต่ความจริงไม่ใช่แบบนั้นเลยนะ <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอัพเลเวลจนถึงแบบ license level 70 อย่างเงี้ยเพื่อนเพื่อนๆจะรู้เลยว่าการเดินทางตามล่าหาวันพีซมันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น หรือว่าในการเล่นเกมต่างๆเนี่ยนะมันก็เหมือนกับว่าเราเพิ่งจบเนื้อเรื่องหลักนะครับ แล้วก็ตัวการเล่นเกมที่แท้จริงมันเริ่มต้นจากนี้นะครับ ซึ่งทีนี้ถามว่าอุปสรรคเรามีอะไรบ้างนะพอแบบเราเริ่มเล่นไปเราก็จะมีการติดในหลาย ๆ ฉากนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นว่าต้องเป็น license max นะ จริง ๆ แบบในบางเลเวลเนี่ยเพื่อนๆก็จะแบบว่าเริ่มเห็นความยากของมันแล้วก็เริ่มผ่านไม่ได้แล้วด้วยนะครับ ประมาณนั้นเลยนะ เนี่ยจะเห็นไหมว่าเราก็จะมีทั้งแบบเนื้อเรื่องหลักใช่ไหมครับที่เราต้องผ่านใช่ไหมเนื้อเรื่องหลักบางเนื้อเรื่องก็เนี่ยจะต้องแบบว่าโอ้โหจัดทีมไปลงอะไรแบบนี้หลาย ๆ อันเลยนะครับแล้วก็จะมีโหมดที่เป็น expansion ops ใช่ไหมโอ้โหหลายอันเลยที่เราต้องผ่านเนี่ยโอ้โหแบบพอเลเวล70 อย่างเงี้ยโอ้โหแบบ Arm Conquest อย่างเงี้ยโอ้โหเราผ่านไม่ได้สักทีติดนู่นติดนี่ติดนั่นซึ่งแบบผมก็เคยเจอปัญหาเหล่านี้นะ ที่แบบว่าผมติดอยู่เป็นสัปดาห์เลยนะครับ กว่าที่ผมจะผ่านมาได้อะไรแบบนี้เออซึ่งเนี่ยอย่าง expansion ops อย่างเงี้ยก็คือจะมี mini boss ที่เราต้องผ่านใช่ไหมเราก็แบบเอ้ยติด mini boss ไม่ผ่านนู่นผ่านนี่อยู่นานพอสมควรอะไรแบบนี้ใช่ไหม Elite Battle ก็ต้องเล่นใช่ไหมครับElite Battle เนี่ยก็ทำให้เราจะต้อง เออแบบว่าผ่านพวกด่านพวกนี้ให้หมดเห็นไหมบางด่านผมก็ยังไม่ผ่านเลยนะครับก็มีแบบติดๆไว้บ้างดองๆไว้บ้างอะไรแบบนี้ นะครับ ก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นสำคัญเนี่ยมันมีอะไรบ้างใช่ไหมประเด็นสำคัญของสิ่งพวกนี้มันมีอะไรบ้างหนึ่งเลยการที่เราไม่ผ่านเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ skill play ของผู้เล่นใช่ไหมskill play ของผู้เล่นคือผู้เล่นแบบเอ้ยอาจจะยังไม่เข้าใจ mechanic ของด่านนั้นดี อันนี้คือหนึ่งใช่ไหม 2นะครับหุ่นของเราอัปเกรดไม่พอแข็งแกร่งไม่พออาวุธไม่มีใช่ไหมฮะอันนี้ก็คืออันที่2นะ3ก็คือ pilot ของเราแกร่งไม่พอ pilot ของเรามีไม่พอ pilot ของเรามันก็จะมีอยู่ประมาณแบบสามเหลี่ยมเนี้ยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็จริงๆแล้วอ่ะไอ้เจ้า3สิ่งเนี้ยนะครับมันสามารถแบบค่อยๆเล่นได้เรื่อยๆนะคือแบบเราไม่ต้องตึงเราไม่ต้องเครียดไปเดี๋ยวผมจะค่อยๆหยิบมาทีละเรื่องก่อนละกันอันนี้ก็คือแบบเป็น3เสาหลักกันละกันที่มันทำให้แบบว่าเอ้ยเราเล่นแล้วเราติดอย่างเงี้ยเราต้องค่อยๆคลายทีละอันใช่ไหม ก็ทีนี้ถามว่า สิ่งที่เราสามารถสมมติเราเล่นเราติดเราทำยังไงใช่ไหมเราเล่นเราติดเราแบบ เราไปต่อไม่ได้อย่างเงี้ย เราก็ต้องมีการเลือกหยิบในการแก้ปัญหาเหล่านี้ใน3อย่างใช่ไหมความสามารถของผู้เล่นใช่ไหมหุ่นหรือนักบินเราทำยังไงได้บ้างสิ่งที่ง่ายที่สุดในแต่ละวันเลยถ้าคิดอะไรไม่ออกเลยนะครับแล้วแบบเอ้ยอยากจะเล่นให้แบบว่าเอ้ยมันมีแบบมีความก้าวหน้าหรืออะไรบางอย่างไปเนี่ยง่ายๆเลย อันดับแรกเพื่อนๆมาที่ตัว license ของเรานะครับแล้วก็ไปดู quest ต่างๆนะนี่เริ่มจาก Daily Quest ก่อนขอให้อย่างน้อยที่สุดทุกวันน่ะทำ Daily Quest ให้ผ่านก่อนเอาชีวิตรอดไปใน แต่ละวันด้วยการผ่าน Daily Quest ให้ได้ก่อนนะก็ Daily Quest ก็มีอะไรบ้างมี Login ใช่ไหมครับได้รับเทป Echo from Beyond เอาไปใส่กิจกรรมนะนี่ส่ง Dispatch Mission นะครับทุกวันใช่ไหมครับ Elite Battle อะไรอย่างเงี้ยเราก็ลงไปด่านละครั้ง2ครั้งอะไรแบบนี้เราก็ลงไปให้แบบว่าให้มันพอผ่านได้ชนะศัตรู10 ครั้งอะไรแบบนี้ใช่ไหมก็เนี่ยใช้ Energy 100ซึ่งแบบแน่นอนเลยนะครับก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเริ่มติดใช่ไหมขอให้เพื่อนๆแบบมีด่านที่เพื่อนๆลงแล้วเราเพื่อนๆสามารถที่จะกด skip ผ่านมันไปได้อะพอแล้วอะ ได้พวกวัตถุดิบได้พวกอะไรอย่างเงี้ยอย่าง Frontier Trial อย่างนี้ใช่ไหมFrontier Trial ทุกวันอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมีพวกทรัพยากรต่างๆให้เราเก็บทุกวันใช่ไหมครับเนี่ยอย่างน้อยแบบเห็นไหมอันนี้ของผมก็จบ B เองนะผมจบ B แล้วผมก็กดแบบ กด skip ให้มันครบก็พอแล้วอะไรแบบนี้นะครับช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะตัวทรัพยากรมันจะมีกิจกรรมที่ทรัพยากรพวกนี้มันคูณ2เพื่อนก็เก็บไปด้วยก็ได้นะครับเนี่ยก็คือตัว Frontier Trial เนี่ยหนึ่งอย่างเลยเห็นไหมพอเราผ่านไอ้เจ้าตัว Frontier Trial เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราแบบต่อให้เรากด skip นะเราจบ dungeon เราจบด่านแค่ rank B อะไรแบบนี้เราก็อย่างน้อยเราก็ได้ชิ้นส่วนใช่ไหมครับวัตถุดิบที่จะเอาไว้อัพหุ่นใช่ไหมครับของเราอ่ะก็เนี่ยเราก็พยายามแบบอ่ะโอเคอัพหุ่นให้มันแบบ ให้มันเก่งขึ้นเรื่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยอย่างน้อยอัพเลเวลให้มันถึงแบบจุดสูงสุดนะ license level ที่เรามีณตอนนั้นอย่างเงี้ยให้ได้ก่อนนะครับเนี่ยหุ่นเราก็จะค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นละนะครับอันนี้ก็คืออันแรกที่เป็นเรื่องของหุ่นนะก็แบบเราก็ผ่านแบบ Frontier Trial อะไรแบบนี้ใช่ไหมพอเราอัพหุ่นเสร็จแล้วอ่ะพอเราอัพพวกหุ่นเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบพวกแบบ Fire Power ที่มากขึ้นใช่ไหมครับความสามารถในการ ในการต่อสู้ของหุ่นเราที่แข็งแกร่งขึ้นก็จะยิงแรงขึ้นด้วยแหละประมาณนั้นเลยนะครับก็ทีนี้เวลาอัพใช่ไหมเราก็โฟกัสอัพเป็นตัวตัวไปอย่างเงี้ยอย่างที่เล่าให้ฟังก็แบบไอ้เพื่อนๆที่เล่นแบบช่วงแรกๆกับกลางๆเนี่ยอาจจะแบบว่าเอ้ยอัพหุ่นไปประมาณสักแบบเนี่ย5ตัวหรืออะไรแบบนี้ไปก่อนที่จะได้ใช้ให้มันครบทีมไปก่อนใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะแบบมีการอัพหุ่นรองเพิ่มขึ้นมาอีกแบบ 2-3 ตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยคือหลักๆอ่ะการอัพหุ่น 5 ตัวนี้ให้คละไปในสายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบสายซ่อมสาย tactical สายยิงจรวด missile tactical สาย melee สาย sniper หรืออะไรแบบนี้ให้แบบมันกระจายกระจายกันไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวหุ่นพวกนี้แหละ มันจะต้องถูกเอามาเวียนใช้กับพวกนักบินหลาย ๆ ตัวที่อยู่ในสายเดียวกันนะครับ เพื่อที่จะเอาไปผ่านด่านในหลาย ๆ แบบต้องบอกอย่างนั้นอย่างเช่นฟรีด้าอย่างนี้ใช่ไหมฟรีด้าเราก็แบบเอ้ยเรามีหุ่นอยู่หนึ่งตัวใช่ไหมเราก็เอาไปให้ใครดันใช้ก็ได้อะไรแบบนี้นะครับซึ่งแบบเนี่ยก็อันดับแรกเลยก็คือเราต้องแบบพยายามแบบเนี่ยทำตัว Daily Quest ให้หมด คือ Daily Quest ในแต่ละวันที่ทำไปเนี่ยมันก็ทำให้เราแข็งแกร่งมากมากขึ้นไปแล้วด้วยนะ แค่นี้เลย แล้วคือทีเนี้ยแบบพอติดมันจะมีด่านบางด่านที่เราเล่นยังไงยังไงเราก็เล่นแล้วติดอะนะเออคือแบบเล่นแล้วเล่นแล้วติดคือไม่ผ่านนะครับ อันนี้คือแบบถ้ามันไม่ผ่านอย่างเงี้ย เราก็เล่นแค่วันละรอบพอแล้วอะไรอย่างนี้เลยนะเออถ้าแบบมันเล่นแล้วเรารู้สึกว่าแบบไอ้หุ่นเรามันแบบมันสู้กับบอสไม่ได้จริง ๆ หรืออะไรแบบเนี้ยอย่างเช่นแบบไอ้เจ้าตัว expansion ops อันนี้ใช่ไหมครับ เราจะเริ่มเห็นความตึงในช่วงที่เป็นแบบ Arm Conquest นะครับ ตรงเนี้ยArm Conquest เนี่ยเออเดี๋ยวไว้ถ้าเกิดว่ามีเวลาเดี๋ยวผมอาจจะเอาไปทำเป็นคลิปออกแยกออกมาอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ก็คือตรงเนี้ยมันต้องใช้หุ่นที่แบบประสิทธิภาพสูง นักบินที่แบบพร้อมระดับหนึ่งเลยอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องใช้เยอะเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ตรงนี้มา อันเนี้ยผมก็เลยว่า Arm Conquest เนี่ยมันเป็นหนึ่งในคอนเทนต์ที่แบบผมติดเป็นสัปดาห์เพราะว่ามันใช้ทุกอย่างที่แบบสูงมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าผ่านไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสนะ เพราะว่าเรายังมี expansion ops อย่างเงี้ยเออที่แบบเรายังเอาเรายังมี clearance ops อะที่เราสามารถที่จะแบบเก็บอาวุธดีๆ ได้อยู่ใน level 70 นะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็เออให้เพื่อนๆแบบมาเล่นตรงนี้ไปก่อนประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้อันต่อไปใช่ไหมแบบเอ้ยพอเราติดตรงไหนใช่ป่ะก็ให้เราแบบเราค่อยๆเนี่ยแหละทำ daily quest อัพหุ่นไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับอัพหุ่นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งแบบว่าเอ้ยหุ่นเราดีพออย่างเงี้ยเราค่อยๆแบบค่อยๆหาเกียร์ที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยเออไม่ต้องไปแบบว่าไม่ต้องไปอัดไปรวบรัดว่าเอ้ยวันนี้ฉันต้องผ่านให้ได้อะไรอย่างเงี้ยบางอย่างต้องใช้เวลาในการรอนะครับแล้วก็เรื่องของ mental health นะครับผมหรือว่าเรื่องของสุขภาพจิตอะสำคัญสำคัญมากจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆเล่นใน pace ที่เราไหวอะคิดว่าการเล่นเกมนี้มันเหมือนการวิ่งอะใช่ไหมครับอย่างเช่นแบบว่าเป้าหมายของเราเอ้ยเราวิ่งแบบ5กิโลอย่างนี้ใช่ไหมเออเราก็ไม่ต้องรีบ sprint วิ่งมันไปก็ได้ใช่ไหมเราก็เอ้ยแบบเดินบ้างวิ่งบ้างพักบ้างอะไรแบบนี้เออให้พอนะครับอีกการหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญในการอัปเกรดหุ่นนั่นเองนะครับนั่นก็คือนี่ครับผมตัว dispatch mission นะก็อันนี้ก็อยู่ใน daily quest ด้วยนะทุกคนก็อย่าลืมนะครับมาเล่นเจ้าตัว quest นี้ทุกวันนะครับ dispatch mission เนี่ยคือ จริงๆเคยเล่าไปในวิดีโอที่แล้วแล้วล่ะ ก็คือว่ามันจะเป็น quest ที่ทำให้เราสามารถที่จะหาพวกชิ้นส่วนของหุ่น limited ได้ อันนี้คือแม้แต่สายฟรีที่ไม่เติมเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมเออก็สามารถที่จะหาชิ้นส่วนของหุ่น ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมด 4 ฝั่งใช่ไหม Sparking Geek X Arsenal Innovative ใช่ไหมพวกเนี้ยเออเราก็แบบหาหุ่นแล้วประกอบครบตัวได้นะ อย่างเช่นของผมมาขาดเจ้าหุ่นคือขาดเจ้าหุ่นออโรล่าแบบเนี้ยเอ้ยมันก็แบบมีออโรล่าให้เราด้วยนะเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ คือแบบพร้อมพร้อมใช้เลย อันนี้ก็จะแบบว่ามีชิ้นส่วนหลักใช่ไหมครับ อันนี้จะมีกล่องที่เป็นชิ้นส่วนหลักให้เราเลือกได้จาก Dispatch Mission พวกนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมโอ้โห นี่แบบว่ามี Doppel Sonar ด้วยผมต้องมาเก็บอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ Blazer อะไรแบบนี้เราก็แบบเอ้ยเราก็แบบเนี่ยเอามาประกอบแล้วอัปเกรดได้นะ เพราะฉะนั้นเกมนี้ขอแค่เล่นเล่นขอแค่เล่นเรื่อยๆอ่ะหุ่นชิ้นส่วนลุงอ่ะก็อยู่ไม่ไกลอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในการเก็บชิ้นส่วนนะถ้าเพื่อนๆเป็นสายฟรีหรือว่าอาจจะเป็นแบบสายเติมน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือให้เอาอะไหล่ให้จะต้องมีชิ้นส่วนอะไหล่หลักเนี่ยน้อยที่สุดเนี่ยคือ2 ชิ้นนะครับ2ชิ้นก็คือว่าจะมี Copy ที่ 1 ใช่ไหมครับCopy ที่ 1 1 อัน แล้วก็ Copy ที่2เนี่ยไว้สำหรับที่จะเป็นชิ้นส่วนสุดท้ายที่ต้องเอาไปทำเป็น 3 ดาว 2 ชิ้นเพื่อทำขึ้นไปเป็นลุงใช่ไหม เนี่ยวิธีการทำขึ้นดาวเนี่ยนะครับของชิ้นส่วนก็เนี่ยเห็นไหมฮะอย่างเช่น1เนี่ยเราผ่านไอ้เจ้าตัว dispatch mission ตรงนี้ละเราได้ 1 ชิ้น 1 บั้งมาแล้วใช่ไหมครับ ก็อัพเลเวลให้เต็มนะครับอัพเลเวลให้เต็มใส่โมดูลใช่ไหมตัวโมดูลตรงเนี้ยเราก็ใส่พวกแบบชิ้นส่วนที่แบบว่ามันแบบมันเหมาะสมกับสายซ่อมกับอะไรแบบตามสายของหุ่นนั้นๆนะครับก็โมดูลสีม่วงก็ใช้งานได้แล้วนะแล้วทีนี้พอเราเสร็จแล้วใช่ไหมเราจะมาอัพอันเนี้ยเป็น 2 บั้งใช่ป่ะครับเราก็เนี่ยมาอัพเอาชิ้นส่วนพวกเนี้ยขึ้นมาอัพเป็นบั้งที่ 2 ได้แล้วอะไรแบบเนี้ยซึ่งแบบถ้าเราไม่รีบอะเราเป็นสายแบบเติมแบบเบาๆสบายๆเก็บเพชรเรื่อยๆอะไรแบบนี้ใช่ไหมเราก็แบบค่อยๆแบบอัปเกรดชิ้นส่วนตรงนี้ขึ้นไปจนกระทั่งแบบถึง ระดับ 3 บั้งได้เลยอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าสังเกตได้ไหมว่าเนี่ยสายเล่นเล่นเรื่อยๆเนี่ยขอแค่แบบว่าเล่น dispatch mission ทุกวันอะไรเงี้ยทำ daily quest ทุกวันก็แบบว่ามีเพชร มีของเยอะๆแล้วนะครับ อีกอันนึงนะที่แบบว่าเอ้ยอยากจะให้มาเล่นทุกวันนะ ความยากไม่ได้เพิ่มขึ้นคือ front side off นะ อันนี้แบบเออถ้าเกิดว่าเราอัพหุ่นทุกๆวันอย่างเงี้ยเราก็จะได้ เจ้าตัวทีมของเราที่ผ่านได้ง่ายๆแล้วนะครับ แล้วก็อันเนี้ยคือในทุกสัปดาห์เนี่ยมันก็จะมีเจ้าตัว trade ตรงเนี้ยให้เราใช่ไหมที่แบบเราสามารถที่จะทำการแลกชิ้นส่วนได้นะครับเนี่ยก็มีทั้งแบบไอ้ token exchange เดี๋ยวผมแอบกดนี่ไว้ 1 อันก่อนก็แล้วกันนะครับนี่แล้วก็อันต่อไปนะครับเนี่ยเจ้าตัว Intelligence นั่นแหละที่เราจะต้องแบบเก็บแต้มมาแลกทุกสัปดาห์นะครับ ก็แลกเป็นตั๋วแลกเป็นอะไรได้เลยนะ อันนี้แบบว่า ทำลงฟรีทุกๆวันนะครับ แล้วก็เอาแต้มมาแลกได้นะครับสำหรับไอ้เจ้าตัวด่านที่ผมบอกเมื่อตะกี้ Front Side Ops นะครับ แล้วก็เนี่ยครับผมอีกอันนึงที่สำคัญมากเลยคือ border conflict นั่นเองหรือว่าข้อพิพาทชายแดนนะ อันนี้ก็คือว่าเราก็ถ้าเกิดว่าเป็นสายที่เล่นเรื่อยๆนะสำหรับ border conflict นะครับ อันนี้คือเล่นแค่ level 40 ก็พอแล้วนะเล่นเล่นแค่ level 40 ก็พอแล้วนะครับเออแล้วก็แบบว่าพอเราได้พวกของต่างๆ อย่างเงี้ยก็ผมก็เล่นถึงแค่1 2 3 เสร็จแล้วใช่ไหมแล้ว 3 อันเนี้ยก็คือว่ามันจะให้พวก backpack พวกอะไรเราค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวโชคดีก็ได้ชิ้นส่วนสีทองด้วยนะ ผมได้ชิ้นส่วนสีทองของคองมาเยอะอยู่นะ เนี่ยมาจากไอ้ตรงเนี้ยใช่ไหมคือผมอ่ะเป็นผู้เล่นที่แบบเอ้ยผมทันผมซื้อ pass ล่าสุดที่แบบว่าเป็นของวิลเลียมใช่ไหมครับกับนาทาเลียใช่ไหมนะเออเนี่ยตอนนี้คองผมแบบว่าขึ้นเลเวล3ไปได้เกือบหมดแล้วนะเนี่ยแบบว่าผมไม่ได้เปิดตู้กาชาที่มีคองด้วยนะครับเออเนี่ยก็คองผมก็ไปแบบได้เกือบเนี่ย3ดาว3ดาวละแขนก็เนี่ย แขนก็3บ้าง3บ้างหมดแล้วใช่ไหม เนี่ยแบบว่าเล่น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 เรื่อยๆจริงๆเล่นเรื่อยๆจริงๆนะครับคองก็แบบว่ากลายเป็นหุ่น heavy ที่แบบว่าเป็นตัวหลักแล้วนะครับแล้วคือจริงๆหุ่น heavy อย่างคองแบบนี้มันก็เป็นตัวที่ tier list มันค่อนข้างสูง แล้วมันใช้งานได้ค่อนข้างดีด้วย แล้วก็เนี่ยเอาหุ่นเนี่ยย้ายไปย้ายมาใช่ไหมกับตัวแบบหลาย ๆ ตัวอย่างเช่นไอ้เจ้าตัวเนี่ยเจ้าตัวแบบสายแท้งของเราอะไรแบบนี้ก็ใช้งานได้ด้วยนะครับก็เนี่ยใช้งานได้ค่อนข้างดีแล้วก็เวียนเนี่ยก็คือหุ่นมันก็จะเวียนไปเวียนมาได้ใช้ผ่านด่านนู่นนี่นั่นก็แบบเวียนไปเวียนมาสลับกันไปสลับกันมาได้นะครับ ซึ่งแน่นอนเพื่อนๆก็จะ เดี๋ยวเรา พูดกันถึงใช่ไหมครับพอแบบเราทำ quest ต่างๆใช่ไหมผ่านไปอย่างเงี้ยเนี่ยก็อย่าลืมมารับพวกรางวัลพวกเพชรพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็โฟกัสการอัพหุ่นไปเป็นแบบ 5 ตัวแรกอะไรประมาณนี้เลยนะหุ่นเนี้ยแบบว่าเน้นแบบ 5 ตัวแรกไปเลยอะไรแบบนี้นะครับในช่วงแรกๆนะครับอย่าไปอัพกระจัดกระจายอะไรแบบนี้นะครับแต่หรือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอัพกระจัดกระจายแล้วสิ่งที่ช่วยเพื่อนๆได้อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเวิร์กช็อปนะเพื่อนๆสามารถรีไซเคิลพวกชิ้นส่วนต่างๆได้นะครับ แบบแล้วก็พวกแบบไอ้พวกที่ผ่านพวก clearance off แล้วแบบของที่เราไม่ใช้อะไรแบบนี้ก็ขายทิ้งได้นะครับ part ต่างๆ สามารถรีไซเคิลได้นะตัวไหนที่อัพแล้วแบบว่าเราอยากจะเอาวัตถุดิบคืนอย่างเงี้ยก็มารีไซเคิล part นี้แล้วก็เราก็แบบเอาพอรีไซเคิลเสร็จแล้วอะเราจะเอาไอ้พวก ชิ้นส่วนของหุ่นเหล่านั้นน่ะมาย่อยและอัปเกรดได้ด้วยนะครับก็เนี่ยก็ให้โฟกัสการอัพแบบเนี่ยยัดยัดเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็แบบค่อยๆดูนะอย่างเช่นเกรยางผมยัง 2 ดาวอยู่เลยใช่ไหมเนี่ยผมก็เก็บอะไหล่2ดาวไว้ใช่ไหมครับแล้วก็เนี่ยเราจะต้องแบบว่าเอาไอ้เจ้าตัวพวกหุ่นระดับ A ลงมาอย่างเงี้ยครับระดับ A ลงมาเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันเป็น 2 บ้างขึ้นไปอะไรแบบเนี้ยซึ่งพวกนี้ก็จะมาอยู่ในพวกกิจกรรมต่างๆด้วยนะครับที่แบบเกมให้มา ซึ่งแบบเห็นไหมมันเกมมันพร้อมมากเลยนะแบบสำหรับสายที่เล่นเล่นเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปกดดันตัวเองในการผ่านด่านนู่นด่านนี่มากเกินไปค่อยๆแบบเอ้ยอัพหุ่นไปเรื่อยๆอัพทีมไปเรื่อยๆ แล้วก็ลองลงด่านนู้นด่านนี้อย่างเช่นแบบอันนี้ก็ Dispatch Mission ก็ลงแล้วใช่ไหม Border Conflict ก็ลงแล้ว Arena ก็จริงๆตัว Arena เนี่ยเล่นให้ถึงแค่ rank บนสุดอย่างเงี้ยให้ได้พอละแล้วก็ใน shop ก็คือแบบเนี่ย shop Arena ก็ซื้อ Twilight ให้ครบทุกสัปดาห์อย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้ก็ทำลุงของตัว เจ้าตัว Twilight ได้แล้วเห็นไหมครับ Twilight Fang นะ แล้วก็ในทุกๆวันก็มากดเล่น Arena เป็น auto ไว้ให้แบบให้ rank มันขึ้นมานิดนึงก็ได้อะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็ช่วยได้แล้วนะครับ สำหรับสายไฟอ่ะอยากจะแบบซ้อมฝีมือเข้าใจ skill ของหุ่นก็เนี่ยเข้า The Ring ไปเลยก็ได้นะครับผมก็จะมีผีผมยาวออกมาบีบคอไม่ใช่ล้อเล่น <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะครับเนี่ยก็อันนี้ก็จะแบบว่ามันก็จะมีพวกรางวัลด้วยเดี๋ยวผมก็จะเข้ามาเล่นนี่แหละนะครับมันก็มีหุ่นสีรุ้งมีอะไรให้เราแบบเอ้ยลองเล่นได้นะครับก็ถือว่าสนุกอยู่แล้วก็มีรางวัลด้วยนะครับ ก็ อันต่อไปแล้วกันอันต่อไปแล้วกันนะครับ สมมุติว่าถ้าเราแบบเก็บเพชรได้ระดับหนึ่งก็จะมาขอพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดกาชากันละกันเรื่องของการเปิดกาชานะครับ เกมนี้อย่างที่เล่าให้ฟังได้ไหมมี 3 อย่างได้ไหมมี skill play ผู้เล่นใช่ไหมมีหุ่นใช่ไหมครับมีนักบิน สองสิ่งที่เราสามารถใช้เงินช่วยได้เนี่ยก็คือ หุ่นกับนักบินใช่ไหม <laughs> มีสองอย่างใช้เงินช่วยได้ก็คือว่าใช้เพชรในเกมเก็บสะสมมา หรือแม้แต่จะเติมอะไรแบบนี้นะครับ ก็เติมผ่าน Elasticshop ได้นะ ก็มีแพ็ค รายเดือนนะครับ ที่แบบไอ้คุ้มมากคุ้มมากผมเติมทุกเดือนเลยนะครับไอ้เจ้าแพ็ค รายเดือนอันนี้นะคุ้มสุดๆเลยนะครับแบบได้เพชรเยอะแล้วก็แบบเอ้ยพอสะสมรวมๆอย่างเงี้ยก็เอาไว้เปิดตู้สำคัญสำคัญได้ สมมุติต่างว่าถ้าต้องเลือก ถ้าต้องเลือกว่าจะเปิดตู้ไหนใช่ไหมครับ ก็ทางช่องเราก็จะแบบว่าเอ้ยแบบมีการเก็บข้อมูลดูตัวนู้นตัวนี้มาเล่าให้ฟังกันนะครับว่าแบบไอ้ตัวไหนน่ากดบ้าง ตัวไหนแบบไอ้น่าเก็บ tier list อยู่ที่เท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยก็ทางช่อง 2noobs เราก็พยายามทำอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับดูแบบหลายๆช่องด้วยนะครับผมที่แบบว่ามีข้อมูลลึกๆด้วยนะครับจากหลายๆเซิร์ฟเวอร์นะแบบที่มีช่องที่ผมดูก็มีของคุณหนูเต้นะครับผมแล้วก็คุณอเวจีด้วย แล้วก็จริงๆมีอีกหลาย ๆ ท่านเลยนะครับ ซึ่งแบบว่าก็จะมีแบบเกี่ยวกับพวกการผ่านด่านอะไรพวกนี้ทำให้ด้วย ซึ่งแบบว่ามีประโยชน์มากๆเลยก็อย่าลืมไปกดติดตามนะครับผม content creator ทุกท่านเลยนะครับ ซึ่งทีนี้ถามว่าถ้าเกิดว่าเราต้องเปิดกาชาแบบนี้ใช่ไหม อันดับแรกคือเนี่ยอันนี้คือตัว Pilot สำคัญมากนะครับ ให้เปิดเอานักบินมาไว้ก่อนนะ ตัวนักบินเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยให้ได้แบบ1 Copy ให้ได้ดีที่สุด แต่ตัวไหนที่เป็นแบบ rank 3S หรืออะไรแบบเนี้ยพวกเนี้ยก็ควรจะต้องอัดเป็นแบบ เป็น C3 เป็นอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็ให้อัดไปในตัวนั้นๆ เวลาที่เข้ามาในตู้เลย คือให้โฟกัสที่ Pilot ก่อนนะครับ ให้โฟกัสที่ Pilot ก่อน นะครับ คือผมจะบอกอย่างนี้ละกันอย่างสมมุติว่าเนี่ยเวลาที่เรากด Pilot ในครั้งแรกใช่ไหมครับ เรากด Pilot ในครั้งแรกเนี่ย Pilot เนี่ยมันจะมีจำนวนการการันตีน่าจะ 50 ครั้งมั้ง ในการได้ Pilot ที่ตรง rate นะครับ คือ1เนี่ยเอา Pilot มาให้มันแบบได้การันตี ที่น้อยที่สุดก่อนนะครับ แล้วก็อันดับที่2เนี่ยหุ่นเองเหมือนกันนะครับในชิปปิ้งเนี่ยนะในหุ่นเนี่ยหุ่นแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะแบบว่าเนี่ยครับมีการการันตีในการได้เจ้าหุ่นนั้นๆเนี่ยในครั้งแรกเนี่ยอยู่ที่ 60 ครั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ให้กดจนกระทั่งแบบมันได้การันตีแรกก่อน อันนี้ก็จะถือว่าคุ้มที่สุดใช่ไหมเพราะถ้าเกิดว่าสมมติเรากดอันไหนที่เป็นเซตนั้นไปแล้วว่ารอบที่2เนี่ยที่มันมาเนี่ยมันกว่ามันจะการันตีมันปาไปแบบ 12x มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะซึ่งแบบน่าจะประมาณ 2 เท่าอะนะครับซึ่ง มันจะเปลืองมากเลยนะครับก็เลยหุ่นเนี่ยเอามา1 copy ก่อนเป็นอย่างน้อยนะครับแล้วก็เอาการันตีที่น้อยที่สุดนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็แบบไปไล่กดอัดเจ้าตัวนักบินที่อยากได้เลยก็ได้นะครับตัวไหนที่ต้องทำ C3 เนี่ย แล้วก็มีข้อพึงระวังในการกดกาชาด้วยเหมือนกันนั่นก็คือตัว ชิปปิ้งนะ ถ้าเราไม่กดคูณ 10อ่ะมันไม่นับนะถ้าเรากดทีละชิ้นอย่างเงี้ยมันไม่นับให้นะครับ ก็คือต้องแบบกดการันตี 10 ตั๋ว 9 ครั้งเท่านั้นตรงเนี้ยมันถึงจะลดไปเรื่อยๆถ้ากด 1 ชิ้นเนี่ยตรงเนี้ยตัวเขาดาวมันจะไม่ลดลงนะครับแต่ถ้าเป็นนักบินน่ะ มันกดชิ้นเดียวได้นะ มันกดทีละ1 1 1ตัวได้นะครับเพื่อลดการการันตีเห็นไหมตรงนี้มันจะเป็น51ใช่ไหมครับเนี่ยก็กดได้เรื่อยๆกดได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเลยนะมันก็จะลดลงนะครับเอ้าได้นาตาเลีย <laughs> ไม่ใช่ได้ Kelly เฉย เนี่ยอันนี้ <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้อันนี้เป็นตัวอย่างกันแล้วกันทุกคนแบบกดได้ Kelly เฉยนะเนี่ยก็ Kelly ใช่ไหมเนี่ยพอเรากดได้เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนก็จะเห็นได้ว่าตัว recruit อ่ะมันก็จะเริ่มนับใหม่เป็น60ใช่ไหมครับซึ่งแบบนักบินเนี่ยมันสามารถกดได้เรื่อยๆเลยนะแล้วก็โอเค อ๋อนี่เป็นน่าจะเป็นผลพวงจากการ ทำคอนเทนต์ <laughs> โชคดีเลยเห็นไหมฮะเนี่ยเราก็อัปเกรดได้ใช่ไหมครับแล้วก็ตัวนักบินน่ะผมจะพยายามใส่ไว้แบบอาจจะไม่ได้แบบอัด C5 ในตอนแรกเลยอะไรแบบเนี้ยคือแบบมันมีโอกาสที่แบบบางตู้มันจะหลุด rate ใช่ไหมอย่างเช่นแบบเมลิซ่าผมเงี้ยผมก็ทำ C3 ไว้สักพักหนึ่งมันก็มีเมลิซ่าหลุดมาอีก2ตัวก็ได้เป็น C5 พอดีอะไรแบบนี้ผมจะเว้นไปช่องหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้แบบเจ้าพวกนักบินเนี่ยมันสามารถที่จะแบบมีช่องในการเติบโตได้เพราะว่าเกิดได้ตัวซ้ำขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วแบบมันได้ตั๋วทองมาแบบเนี้ยมันเจ็บอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับการเปิดพวกกาชาก็ละกันนะครับแล้วก็ทีนี้มันจะไปสอดคล้องกับพวกกิจกรรมด้วยนะครับคือเราพอเราเปิดกาชาแล้วแบบเราได้ทั้งหุ่นทั้งนักบินใช่ไหมมันก็จะมีตัวกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะครับที่ช่วยสนับสนุนเรานะ แคมเปญนะครับ มันก็จะมีแบบเดี๋ยวผมให้ดูนะอันนี้ยังไม่ได้เนาะ นี่อันนี้ยังไม่มานะครับ ก็คือมันจะมีพวกกิจกรรมต่างๆเนี่ยอย่างเช่นแบบมิคามาบาลาชมันก็จะมีแบบพวก shop ใช่ไหมในกิจกรรมพวกนี้เพื่อนๆเห็นไหมว่าเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ทั้งการอัปเกรดนักบินใช่ไหมก็จะแบบเนี่ยอันนี้อย่างสมมติอันนี้ก็คือแบบเพิ่มแต้ม sniper ให้ใช่ไหมครับมีหลอด bionic semiconductor ให้ใช่ไหม ก็ เนี่ยมีตั๋วมีอะไรให้ก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมในช่วงที่แบบว่าเขามีกิจกรรมพวกนี้มาให้นะครับ แล้วก็เนี่ยอีกอันนึงเนี่ยมันก็จะแบบว่ามีพวก กิจกรรมที่เป็นแคมเปญเนี่ยอย่างเช่นอันนี้ Event Shop ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเขาจะให้เราเก็บเจ้าตัวเหรียญเนี้ยใช่ไหมพอเราเก็บเหรียญนี้มาเสร็จใช่ไหมครับมันจะได้จากการแบบลงพวก expansion ops หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับพอเราได้มาเสร็จเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันก็จะให้แบบเนี่ยไอเทมที่เราสามารถอัปเกรด เจ้าตัว หุ่น 1 บั้งเป็น 2 บั้งเนี่ยสีทองมาได้เลยนะ แล้วก็แบบมีครบ 3 ลายเส้นเลยแบบ light แบบ medium แบบ heavy เลย ซึ่งผมจะบอกเลยว่าทุกคนน่ะสามารถที่จะแบบต่อให้เป็นสายฟรีก็ตามนะ เล่นเกมนี้ไปเรื่อยๆนะก็จะได้หุ่นที่เป็นแบบสีรุ้งอยู่ดี ขอแค่เก็บตัว Copy หลักของหุ่นเอาไว้เนี่ยนะครับไว้2 Copy เนี่ยยังไงก็ทำได้นะครับแล้วมันก็จะมีนี่ด้วยตัวกิจกรรมต่างๆเนี่ยสำหรับสายเติมที่แบบอยากรีบทำหุ่นรุ้งไวๆนะครับ สิ่งนี้ก็สำคัญนะ A grade ST Selection Box นะครับมีขายอยู่ด้วยนะครับ ก็ ให้เลือกหุ่นที่อยู่ในตัวลายเส้นที่เราจะอัพหุ่นนะอย่างเช่น เราบอกว่าเอ้ยเราอยากจะอัพหุ่นที่เป็นแบบลายเส้นแบบ light เร็วๆอย่างเงี้ยก็เลือกไปเลย 1 ตัวนะครับเนี่ยอย่างผมมันแบบ light ผมก็เอา Flintstone ไปหลายๆตัว spam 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 เข้าไปเยอะๆเลยนะครับแล้วก็เจ้าแพ็คนี้มีขายอยู่ทุกสัปดาห์นะที่เราสามารถที่จะ ซื้อได้นะครับ ก็นี่ มันคือเจ้าแพ็ค ST Upgrade Pack นี่แหละเนี่ยมันก็จะให้ A Grade ST Selection Box อยู่ 2 อันนะครับ ราคาอยู่ที่ 300 บาท แล้วก็ได้เพชร เจ้าตัวอาราเซียมด้วยอันนี้ก็จะทำให้แบบหุ่นเราอัพไปเรื่อยๆนะครับ ได้เลยเห็นไหมก็เพียงแค่แบบเอ้ยเพื่อนๆเนี่ยเล่นแบบเรื่อยๆตามนี้ไม่ต้องกดดันตัวเองมากนะค่อยๆแบบเอ้ยอันไหนมันวันนั้นมันไม่ผ่านก็พักก่อนบ้าง อะไรแบบนี้คือแบบพอด่านไหนเราเริ่มรู้แล้วว่าหุ่นเรามันไปไม่ไหวจริงๆ อะไรแบบนี้เราก็แบบเอ้ยถอยออกมาก่อนก็ได้ไปทำอย่างอื่นก่อน เพราะว่าเนี่ยเกิดเล่นๆไปเยอะๆเข้า แล้วแบบมันไม่ผ่านสักที มันก็จะพอมันตึงเกินไปอย่างเงี้ยมันก็จะแบบส่งผลต่อเรื่องของสภาพจิตใจเราด้วยนะครับ <laughs> ก็ คิดว่าอันนี้ พอแบบสมมติบางอันติดเป็นสัปดาห์อย่างเงี้ยนะครับก็ไม่เป็นไรเหมือนกันก็ปล่อยมันไปนะครับ ก็เดี๋ยวมันก็ผ่านเองอ่ะเดี๋ยวหุ่นเราก็แข็งแกร่งขึ้นเราก็ทำกิจกรรมไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยช่วงเสาร์อาทิตย์เป็นช่วงพิเศษที่กิจกรรมมีการคูณ นะครับ พวกการผ่าน dungeon ต่างๆ การได้ทรัพยากรต่างๆ ก็อย่าลืมเล่นผ่านกันนะ แล้วก็เนี่ยนะครับด่านไหนที่กด skip ได้ก็กดไปเลยนะครับกดไปเลยกดผ่านไปพอกดผ่านไปเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะแบบว่ามีอัปเกรดให้เราหลายๆแบบใช่ไหมแล้วก็อัปเกรดเพิ่ม ความสามารถของทีมเราไปได้นะเนี่ยพอมันมี R&D เข้ามาอย่างเงี้ยผมก็อัพเรื่อยๆนะR&D ก็จะแบบว่าเนี่ยมีการอัพเป็นขั้นๆเพิ่ม status ใช่ไหมครับเนี่ยเราก็จะได้แบบพวกโมดูลพิเศษต่างๆ อย่างเงี้ยก็เอามาใช้ใส่หุ่นเราได้นะครับเออใช่มีจุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับว่า เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของ ID เลย จุดเปลี่ยนสำคัญของ ID เลย นั่นก็คือตัวนี้นะครับ ตัว expansion ops แล้วก็ simulate battle นะ ตัวเนี้ยนะครับการผ่านด่าน 12-1 เนี่ยอันนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของ ID เพราะว่าจะเป็นจุดที่ทำให้เราสามารถ craft chip นะครับผม ระดับแกมมา6ได้นะครับ Seed Stabilize Sensor เนี่ย CP6 เนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะแบบว่าปลดล็อก ความสามารถของนักบินที่แบบ ที่ทำให้แบบนักบินเราเปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่งได้เลยอย่างเช่น Kelly อย่างเงี้ย Kelly อย่างเงี้ยนะครับตัว Neural Drive เนี่ยระดับเนี่ยแกมมา2เนี่ยตรงนี้สำคัญเลยนะ Reinforce Ammo บวก2เนี่ยนะครับก็ถือว่าเดือดเอาเรื่องอยู่เลยนะเนี่ยครับก็ คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการเล่นแบบสายเรื่อยๆอะไรแบบนี้สายฟรีก็เล่นได้เกมนี้ก็ขอให้เล่นไปเรื่อยๆอย่าไปกดดันตัวเองมากเกินไปติดคอนเทนต์ตรงไหนก็ติดอะไรแบบนี้ก็แล้วก็แบบ add เพื่อนคุยกับเพื่อนได้ด้วยนะครับประมาณนี้เลยนะครับก็ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับใครดูถึงตรงนี้แล้วกด1มีข้อแนะนำตรงไหนใส่ด้านล่างด้วยนะครับมีเพื่อนๆมีทิปในการเล่นเกมนี้เรื่อยๆยังไงก็เล่าให้เพื่อนๆหลายๆท่านฟังในคอมเมนต์ด้วยนะจะได้แบบเข้ามาอ่านแล้วก็เป็นองค์ความรู้ร่วมกันนะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับแล้วก็ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะก็ฝากกดไลค์ช่อง 2noobs กดแชร์แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับทุกคนจริงๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้านะครับก็ขอตัวไปก่อนในวันนี้แล้วก็สวัสดีทุกคนนะครับขอให้เล่นเกมอย่างสนุกนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย